วันนี้แก้วมีข้อมูลสุดพิเศษ เตรียมตัวพบกับการปรับสมดุลครั้งใหญ่ใน Clash of Clans ที่จะเปลี่ยนโฉมอุปกรณ์และกลยุทธ์การเล่นของคุณ ทีมงานเปิดเผยข้อมูลล่วงหน้า เพราะต้องการให้ผู้เล่นมีเวลาเตรียมตัว และวางแผนการใช้แร่ให้ดีที่สุด การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะมีการ buff และ nerf อุปกรณ์เป็นครั้งแรก และถือว่าเป็นการปรับครั้งใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงทหาร อาคม และการบริจาคเครื่องจักรด้วยครับ การตัดสินใจปรับสมดุลครั้งนี้ อิงจากเสียงตอบรับของผู้เล่น และการติดตามการโจมตีในทุกบ้านและทุกโหมด ทั้งหมดผู้เล่นหลายคน สงครามแคน และลีกสงครามแคน แก้วขอเริ่มที่การเปลี่ยนแปลงของเครื่องจักรเวลารับบริจาค หลังจากนี้บ้านต่างๆ จะสามารถรับเครื่องจักรจากบ้านที่มีเลเวลสูงกว่าไม่เกินสองเลเวล ตัวอย่างเช่น บ้านเลเวลสิบจะขอเครื่องจักรได้จากบ้าน สิบสอง เท่านั้น เช่น รถเจาะกำแพง เรือเหาะรบ และศิลาจอมถล่ม ส่วนเครื่องจักรอื่นๆ อย่างเครื่องยิงเดือล็อก โรงฐานถล่มเมือง หรือเครื่องยิงลูกไฟ จะไม่สามารถขอได้อีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงนี้ยังรวมถึงการลดเลเวลสูงสุดที่ขอได้ บ้านสิบขอรถเจาะกำแพง เรือเหาะรบ และศิลาจอมถล่มได้เลเวลสอง จากเดิมเลเวลสาม บ้านสิบเอ็ดขอเครื่องยิงลูกไฟไม่ได้แล้ว และขอรถเจาะกำแพง เรือเหาะรบ และศิลาจอมถล่มได้เลเวลสาม จากเดิมเลเวลสี่ ส่วนโรงทหารและเครื่องยิงเรือล็อกขอได้เลเวลสอง จากเดิมเลเวลสี่ บ้านสิบสอง ขอได้ทุกอย่าง ยกเว้นสว่านเจาะจู่โจม ขอโรงทหารและเครื่องยิงเรือล็อกได้เลเวลสาม จากเดิมเลเวลสี่ และขอเครื่องยิงลูกไฟได้เลเวลสอง จากเดิมเลเวลสี่ บ้านสิบสาม ขอได้ทุกอย่าง แต่เครื่องยิงลูกไฟจะได้เลเวลสาม จากเดิมเลเวลสี่และสว่านเจาะจู่โจมจะได้เลเวลสอง จากเดิมเลเวลสี่ บ้านสิบสี่ ขอได้ทุกอย่าง แต่เครื่องยิงลูกไฟจะได้เลเวลสี่ จากเดิมเลเวลห้า และสว่านเจาะจู่โจมจะได้เลเวลสาม จากเดิมเลเวลสี่ การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลกระทบอย่างมาก ส่วนตัวแก้วรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับการปรับลดการขอเครื่องจักร แต่ก็เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มีเป้าหมายเพื่อทำให้เกมสมดุลยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับบ้านกลางๆ ที่อาจได้รับประโยชน์จากการขอเครื่องจักรเกินควรแก้วหวังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีต่อเกมที่เรารัก และทำให้ Clash of Clans สมดุลมากยิ่งขึ้น พักเบรกกันสักครู่ หากคุณชื่นชอบผลงานของแก้ว คุณสามารถสนับสนุนได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม แก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Supercell Store เพราะที่นี่คุณจะได้รับของแถมพิเศษด้วย ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและใจดีกับแก้วมาตลอด เบรกจบแล้วไปชมข้อมูลการปรับสมดุลอุปกรณ์กันต่อเลย อุปกรณ์แรกที่ได้รับการปรับสมดุลคือถุงมือยักษ์ สาเหตุของการปรับสมดุลครั้งนี้เกิดจากอัตราชนะและการใช้งานที่สูงเกินไป โดยถุงมือยักษ์ถูกปรับให้อ่อนลงในสามด้านหลัก หนึ่ง ลดการเยียวยาตัวเอง ทำให้คิงฟื้นฟูน้อยลงและอึดน้อยลง สอง ลดพลังโจมตีต่อวินาที ส่งผลให้คิงตีเบาลง สาม ลดความเสียหายที่ได้รับ ทำให้คิงอึดน้อยลง ใครที่อยู่บ้าน สิบสี่ ถึงบ้าน สิบหก และชอบใช้ถุงมือยักษ์ คงต้องปรับกลยุทธ์กันใหม่ และหลังจากนี้ถุงมือยักษ์จะหดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด อุปกรณ์ที่สองที่ได้รับการปรับสมดุลคือรองเท้าบูทแผ่นดินไหวเหตุผลในการปรับเนื่องจากอัตราชนะและการใช้งานต่ำทำให้รองเท้าบูทแผ่นดินไหวได้รับการปรับให้โหดขึ้นในสามด้านหลัก หนึ่ง เพิ่มรัศมีแผ่นดินไหวทุกเลเวลจากหกช่องเป็นแปดช่อง สอง เพิ่มความเสียหายเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเมื่อใช้ท่าไม้ตายคิงจะสร้างความเสียหายแรงมากขึ้น สาม เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังชีวิตให้กับคิงมากขึ้นสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ การปรับครั้งนี้ทำให้รองเท้าบูทแผ่นดินไหวน่าสนใจและมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างชัดเจน อุปกรณ์ชิ้นที่สามคือหุ่นเชิดคนเถื่อนเหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะและการใช้งานต่ำจึงได้รับการปรับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นดังนี้ หนึ่ง คนเถื่อนที่เสกออกมาจะคุ้มข้างจากเดิม สิบ วินาทีปรับใหม่เป็น ยี่สิบ วินาทีทุกเลเวล สอง เพิ่มความเร็วในการเสกคนเถื่อนทุกเลเวลจะเสกคนเถื่อน ห้า ตัวต่อ ศูนย์จุดห้า วินาที และ สาม เพิ่มพลังชีวิตจะเห็นผลชัดเจนสำหรับบ้าน สิบสี่ ถึงบ้าน สิบหก แก้วมองว่าหุ่นเชิดคนเถื่อนน่าใช้มากขึ้นหากไม่มีอุปกรณ์ epic หุ่นเชิดคนเถื่อนถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะสามารถเสกคนเถื่อนคลุ้มคลั่งออกมาโจมตีได้นานถึง ยี่สิบ วินาทีเมื่อใช้ท่าไม้ตายคิง อุปกรณ์ที่สี่ คือบอลหนามแหลมการปรับเกิดจากอัตราชนะที่สูงโดยเฉพาะในบ้านเลเวลล่างทำให้ต้องมีการปรับสมดุลดังนี้ลดจำนวนการเด้งของบอลหนามแหลมทุกเลเวลได้รับผลกระทบโดยเฉพาะบ้านแปดถึงบ้านเก้าที่จำนวนการเด้งลดลงสองครั้งส่วนบ้านเก้าถึงบ้านสิบหกการเด้งลดลงหนึ่งครั้งการปรับนี้ทำให้บ้านแปดถึงบ้านเก้าเล่นบอลหนามแหลมได้ยากขึ้นส่วนบ้านอื่นอาจได้รับผลกระทบเล็กน้อยในการใช้ความคุ้มค่าจากการเด้งที่ลดลง และนี่เป็นการปรับสมดุลคิงเราไปชมอุปกรณ์ของควีนกันต่อเลยอุปกรณ์ชิ้นแรกของควีนที่ได้รับการปรับสมดุลคือหุ่นเชิดพลธนูเหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะและการใช้งานต่ำจึงมีการปรับดังนี้ หนึ่ง ปรับอัตราการเกิดใหม่ทุกเลเวลเป็นห้าตัวต่อวินาที สอง เพิ่มความสามารถใหม่ต่อไปนี้ธนูที่เสกออกมาจะล่องหนทุกเลเวลโดยเริ่มล่องหนตั้งแต่ สามจุดห้า วินาทีไปจนถึง หกจุดห้า วินาทีแก้วมองว่าถึงจะมีการปรับให้ดีขึ้นแต่หุ่นเชิดพลธนูก็ยังไม่น่าใช้เหมือนเดิม อุปกรณ์ที่สองคือลูกธนูแช่แข็งเหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะและการใช้งานที่สูงจึงมีการปรับดังนี้ หนึ่ง ปรับเวลาทำงานของอาวุธหลังโดนลูกธนูแช่แข็งต่อไปนี้อาวุธจะทำงานช้าลงน้อยกว่าเดิมการปรับนี้มีผลที่บ้านล่างบ้าน เก้าถึงสิบสาม ถูกปรับ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบ้าน สิบสี่ ถึงบ้าน สิบหก ปรับประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ การปรับครั้งนี้อาจทำให้สายควีนชาร์จไม่ถูกใจนักเพราะอาวุธจะกลับมายิงเร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างมากเลย และนี่คือการปรับสมดุลอุปกรณ์ควีนเราไปชมการปรับของปู่กันต่อเลยอุปกรณ์แรกของปู่ที่ได้รับการปรับสมดุลคือคัมภีร์อมตะเหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะและการใช้งานสูงโดยการปรับครั้งนี้จะทำให้อมตะนานน้อยลงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าไม่มีการปรับเลเวลหกถึงเลเวลสิบสองที่บ้านสิบเอ็ดปรับลดลง ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด วินาที เลเวล สิบสาม ถึงเลเวล สิบแปด ที่บ้าน สิบสอง ถึงบ้าน สิบหก ปรับลดลงประมาณ หนึ่ง วินาที เศร้าเลยครับ คัมภีร์มตะเป็นอุปกรณ์ของปู่ที่แก้วชอบใช้มากที่สุด เพราะถือว่าโหดสุดในบรรดาอุปกรณ์ทั้งหมด อุปกรณ์ชิ้นที่สอง คืออัญมณีแห่งชีวิต เหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะและการใช้งานต่ำ จึงมีการเพิ่มขีดจำกัดของเลือดที่อุปกรณ์ buff เพิ่มขีดจำกัดเลือดทุกเลเวลได้รับการเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น ถ้าทหารอยู่ในวงของปู่เลือดจะเพิ่มขึ้น และถ้าออกจากวงเลือดจะลดลง แก้วค่อนข้างพอใจกับการปรับครั้งนี้ เพราะจะทำให้สูตรที่ใช้ทหารตัวเล็กๆ อย่างคนงานเหมืองหมูป่า หรือลาวาลูนเล่นได้โหดมากขึ้น มี buff ก็ต้องมี nerf คัมภีร์เยียวยาโดน nerf จนได้ เหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะและการใช้งานสูง โดยมีการปรับลดเวลาการทำงานของอุปกรณ์ ปรับทุกเลเวลค่อยๆลดลง โดยเฉพาะบ้าน สิบหก ที่ลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบจุดห้า วินาที เหลือ สิบแปด วินาที หายไป สองจุดห้า วินาที แก้วคิดว่าการปรับครั้งนี้อาจไม่มีผลมากนักหรอกมั้ง รอชมกันครับ อุปกรณ์ที่สี่ คืออัญมณีคุ้มข้าง เหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะสูง โดยเฉพาะในบ้านเลเวลล่าง การปรับนี้จะลดความแรงของความคุ้มข้างลง ลดแรงคุ้มข้างตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสิบสี่ ที่บ้าน สิบเอ็ดถึงสิบสาม ส่วนเลเวล สิบห้าถึงสิบแปด ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แก้วไม่ค่อยได้เล่นอัญมณีคุ้มข้างที่บ้าน สิบเอ็ดถึงสิบสอง เท่าใด ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเล่นด้วยสูตรอะไร ถ้าใครโดน nerf ครั้งนี้บอกแก้วด้วยนะครับและนี่คือการปรับสมดุลของปู เราไปชมเจ๊กันต่อเลย อุปกรณ์แรกของเจ๊คือขวดน้ำยาเร่งรีบ เหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะสูงที่สุดสำหรับเจ๊ในบ้าน สิบห้า ถึงบ้าน สิบหก จึงมีการปรับลดระยะเวลาเร่งรีบลง สอง วินาทีทุกเลเวล แก้วมองว่า nerf ครั้งนี้ค่อนข้างหนัก แต่ก็เข้าใจได้เพราะอุปกรณ์นี้ใช้ดีและคนนิยมมากๆ อุปกรณ์ชิ้นที่สอง คือหุ่นเชิดคนขี่หมูป่า เหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะสูงอันดับที่สองสำหรับเจ๊และการใช้งานสูงจึงมีการปรับลดเลเวลของหมูป่าที่เสกออกมา เลเวลหนึ่งถึงเลเวลแปด ลดลงหนึ่งเลเวล เลเวลเก้าถึงเลเวลสิบเอ็ด ลดลงสองเลเวล เลเวลสิบเอ็ดถึงเลเวลสิบสี่ ลดลงสามเลเวล เลเวลสิบห้าถึงเลเวลสิบแปด ลดลงสองเลเวล คราวนี้หมูป่าก็อื่นน้อยลง เจ๊เศร้าไปตามๆกัน และอุปกรณ์สุดท้ายที่ได้รับการปรับสมดุลคือ หอกติดจรวด เหตุผลในการปรับเพราะอัตราชนะและการใช้งานต่ำ จึงมีการปรับให้ปาหอกติดจรวดเพิ่มมากขึ้น ทุกเลเวลถูกปรับให้ปาหอกติดจรวดเพิ่มอีกสองครั้ง แก้วมองว่าดีเลย เพราะบางครั้งหอกติดจรวดจะมีการยิงฟรีไปบ้าง การปรับนี้น่าจะช่วยได้ และนี่คือการปรับสมดุลของเจ เราไปดูการปรับสมดุลที่เหลือกันต่อเลย สุดท้ายนี้มีการปรับสมดุลทหารและอาคมดังนี้ อาคมรกชัดถูก nerf อย่างหนัก โดยรัศมีถูกลดลงจาก เจ็ด ช่องหรือ หก ช่อง ทำให้คลังอาวุธได้แคบลง เลเวลสองถึงสี่ ยังถูกปรับลดเวลาทำงานลงอีกด้วย ใครที่ชอบเล่นอาคมนี้น่าจะจุกไม่น้อย ขวานเลเวลสิบเอ็ด ที่บ้าน สิบหก ถูกปรับลดเลือดลง สองร้อย หน่วย หรือคิดเป็น ลบ เจ็ดจุ หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แม้จะลดไม่มากแต่ก็น่าจะส่งผลต่อการเล่นขวานร่วมกับผู้พิทักษ์พงไพรให้น้อยลงดรูอิดการเด้งเยียวยาจากเดิมที่เด้งไปสี่เป้าหมายเหลือเพียงสามเป้าหมายทำให้เวลาดรูอิดเยียวยาจะเยียวยาฐานตัวแรกและเด้งไปหาเป้าหมายอื่นอีกสามเป้าหมายโดน nerf จนได้เลยนะเจ้าดรูอิดซุปเปอร์คนเถื่อนลดพลังโจมตีต่อวินาทีลงสิบหน่วยหรือคิดเป็นลบ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะลดไม่เยอะแต่ก็อาจมีผลต่อประสิทธิภาพในการโจมตี และนี่คือข้อมูลการปรับสมดุลเดือนกันยายนทั้งหมดแก้วได้เขียนบทความรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดบนเว็บ เก้าเก้า ดอท คอม แล้วสามารถกดลิงก์ในคำอธิบายเพื่อเข้าไปอ่านและวางแผนการอัปเกรดอุปกรณ์ของคุณให้ดีที่สุดเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ถ้าชอบหรือไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์บอกแก้วและเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวอัปเดตใหม่ก่อนใครในเกม Clash of Clans แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ